พลพรรค นักปรุง
สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงนะครับถ้าพูดถึงข้าวโพดเนี่ยผมต้องบอกอย่างนี้ครับข้าวโพดอุดมไปด้วยคาร์โบไฮเดรตโปรตีนและก็วิตามินนะฮะและการรับประทานข้าวโพดเป็นประจำทราบไหมครับว่าจะเป็นการช่วยควบคุมระดับคอเลสเตอรอลในตัวเราด้วยนะครับนอกจากนั้นยังช่วยลดความดันโลหิตบำรุงหัวใจบำรุงสายตาแถมในตัวข้าวโพดนะครับก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยต้านมะเร็งด้วยครับดังนั้นในวันนี้นะครับเราจะมาปรุงเมนูข้าวโพดที่หลากหลายถึงหกเมนูครับถ้าอยากรู้ว่าง่ายยังไงนะครับเดี๋ยวเราเข้าครัวแล้วพบกับเมนูด่วนข้าวโพดกันเลยดีกว่าครับ เมนูแรกง่ายเร็วด่วนจริงนะฮะเพราะว่าเราจะย่างข้าวโพดกันครับโดยที่ผมจะทำให้เป็นมีรสชาติของเครื่องเทศเยอะๆนะครับเอาไว้รับประทานกับสเต็กกับไก่กับปลาหรือไม่ต้องกับอะไรทานเดียวๆก็อร่อยนะครับและนี่ก็คือข้าวโพดพันเบคอนย่างนะครับอ่ะละครับก่อนอื่นเรามาเตรียมตัวกันดีกว่านะฮะ สมุนไพรใส่ลงไปเลยหลายๆอย่างนะครับตัวไหนที่มีเป็นออร์แกนิกเนี่ยผมจะเลือกที่เป็นออร์แกนิกนะครับมีโรสแมรี่นะครับปาปริก้าครับ อันนี้เป็นพาสเล่นะฮะเป็นใบ พริกไทยครับผม แล้วก็มีเกลือ เดี๋ยวเราจะย่างในฟอยล์ครับในฟอยล์ก่อนทำให้เขาแบบว่าสุกดีเพราะว่าถ้าเผื่อย่างโดยไม่ห่อเลยเลยพลกลัวว่าเดี๋ยวมันจะแห้งเกินไปนะครับโอเคข้าวโพดฮะพลเก็บตัวเปลือกไว้ด้วยนะฮะ ไม่มีอะไรครับไม่มีจุดประสงค์อะไรมากเวลาที่เราเอาไปย่างเนี่ยครับตรงเปลือกด้านนอกเนี่ยเวลาที่เขาโดนความร้อนใช่ไหมครับเขาก็จะมีกลิ่นหอมก็เป็นเหมือนการลมควันไปด้วยนะครับเอาเนยถูไปที่ข้าวโพดให้ทั่วๆครับ ทำซ้ำครับทั้งสองฝักเลยเหมือนกันฮะ ที่เหลือก็สมุนไพรทั้งหลายเนี่ยครับกลิ้งลงไปให้ติดทั่วๆครับ เสร็จแล้วนะครับเราใช้เบคอนนะฮะ เสร็จแล้วนะครับเนี่ยฮะเราก็รวบเข้ามานะครับ ปิดฟลอยล์ไว้ครับ แล้วก็นำเข้าไปย่างในเตาอบนะครับเป็นเวลาสิบห้านาทีที่ไฟสองร้อยองศาครับ เอาละครับ สิบห้า นาทีแล้ว แต่พลอยากให้แบบว่าตัวข้าวโพดของเราได้สีนิดหนึ่งนะครับ พอครบ สิบห้า นาทีเราออกมาแล้วนะฮะ เราก็เปิดออกครับ แล้วแต่เลยนะครับ เราจะพอตอนนี้ก็ได้ หรือถ้าเผื่ออยากให้ ตัวข้าวโพดมีสีเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะฮะ และแห้งๆลงหน่อย พลจะเอานำเข้าอบอีกประมาณ ห้า นาทีครับ เอาละครับ อีก ห้า นาทีเท่านั้นนะฮะ ก็เพียงแค่ว่าให้เบคอนเขากรอบขึ้น แล้วก็มีสีสวยขึ้นอีกเล็กน้อยก็พอแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว ไม่นานเลยวิธีทำก็ง่ายนะครับ และนี่ก็คือเมนูด่วนข้าวโพด เมนูแรกที่พลนำมาฝากนะครับ กับข้าวโพดพันเบคอนย่างครับ ถ้าคุณชอบทานป๊อปคอร์นนะครับ หรือข้าวโพดคั่วเนี่ย คุณต้องหลงรักคุกกี้สูตรนี้เลยครับ เพราะผมจะทำคุกกี้คาราเมลป๊อปคอร์นครับ ตัวป๊อปคอร์นเนี่ยนะฮะ ถ้าเกิดมีเวลาเราคั่วเองก็ได้ แล้วเราก็ใส่คาราเมลลงไปคลุกๆ แต่ถ้าเกิดไม่มีเวลาก็ซื้อเอาเถอะนะฮะ ใช้ประมาณเท่านี้ครับ แต่ก่อนที่เราจะใช้เราจะสับหยาบๆก่อนนะครับ จากนั้นนะครับเรามีแป้งสาลีอเนกประสงค์นะฮะ พลจะใส่เบกกิ้งโซดาครับ ครึ่งช้อนชาครับ แล้วก็ผงฟูอีกครึ่งช้อนชา ตอนนี้นะฮะ เราจะใช้เนยขาวครับ น้ำตาลทรายครับ หลังจากนั้นเราก็ตีเนยขาวกับน้ำตาลทราย แค่แป๊บเดียวก็เข้ากันดีแล้วครับ ใส่ไข่ลงไปครับหนึ่งฟอง แล้วก็ตามด้วยกลิ่นหอมจากวานิลานะครับ วานิลานะครับ ถ้าเผื่อเราใช้กลิ่นวานิลาที่มาจากวานิลาแท้ๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่เยอะเลยครับ หนึ่งช้อนชาเท่านั้นฮะ คุกกี้สูตรนี้ง่ายมากครับ รวดเร็วนะฮะ ตอนนี้พลเปิดเตาอบไว้แล้วที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศาครับ พอส่วนประกอบของเนี่ยฮะ เนยและไข่เป็นประมาณนี้นะครับ เราใส่ข้าวโพดลงไปก่อนครับ ประมาณไม่ต้องเยอะนะฮะ สักเศษหนึ่งส่วนสามของทั้งหมดครับ แค่นั้นแหละครับ หลังจากนั้นเราก็จะร่อนแป้ง แล้วก็ผงฟูเบกกิ้งโซดาที่เราตวงไว้ลงไปนะฮะ ไม่ต้องตีแล้วฮะ ใช้มือเนี่ยแหละครับ คนเอาครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะใส่อันนี้ข้าวโอ๊ตครับ ข้าวโอ๊ตที่เราจะใช้เนี่ยครับ เขาเรียกว่า Quick Cooking Oat นะครับ หรือเป็น Instant Oat ก็คือว่าเป็นข้าวโอ๊ตแบบสุกเร็วนั่นเองครับ ใส่ข้าวโพดที่เหลือลงไปครับ อันนี้เป็นเกล็ดมะพร้าวที่เอาไว้ทำขนมนะครับ เข้าอบนะครับเป็นเวลา สิบสอง นาที สำหรับคุกกี้ตัวนี้นะฮะเนื่องจากว่าเวลาที่ใช้อบไม่นาน ผมแนะนำว่าเข้าอบทีละถาดดีกว่าครับ คุกกี้ของเราจะแบนลงเยอะทีเดียวนะครับ ก่อนที่เราจะเอาขึ้นจากถาดเนี่ยครับเราต้องพักให้ตัวคุกกี้เย็นก่อนเอาขึ้นมาตอนนี้เขาจะนิ่มนะฮะถาดนี้พลเอาออกมาก่อนตอนนี้เย็นแล้วเรียบร้อยนะครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูเร็วๆที่มีส่วนประกอบของข้าวโพดคั่วคาราเมลคุกกี้คาราเมลป๊อปคอร์นครับ แหมทำเมนูข้าวโพดจะไม่ให้ทำซุปข้าวโพดได้ยังไงนะครับวันนี้เราจะมาทำซุปข้าวโพดกันเป็นสไตล์แบบออกจีนๆนิดนึงนะครับมีเนื้อปูด้วยแต่พลจะทำทานกับตัวเส้นครับและเส้นที่พลจะทานด้วยก็คือพาสต้าครับและเมนูนี้นะครับก็คือพาสต้าในซุปข้าวโพดปูไข่ข้นครับแหมฟังดูชื่อก็น่ารับประทานแล้วนะครับเส้นที่พลจะใช้เป็นเส้นที่เรียกว่าคาเปลลินี่นะครับคาเปลลินี่เนี่ยจะเป็นเส้นลักษณะผอมๆอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่าเขาเรียกกันอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า angel hair นะครับเวลาที่เราลวกเนี่ยครับเส้นตัวนี้เนื่องจากว่าเขาเล็กมากใช้เวลาไม่นานครับสี่นาทีก็สุกดีแล้วนะครับน้ำเดือดดีแล้วก็ใส่เกลือลงไปครับผม หลังจากที่ใส่เกลือแล้วเราก็ใส่เส้นลงไปครับจับเวลาสี่นาทีครับในระหว่างนี้นะครับเราก็ทำซุปไปด้วยนะฮะพลก็เอาน้ำซุปเนี่ยครับใส่หม้อต้องบอกว่าเมนูนี้ไม่ได้มีอะไรยากเลยครับตามด้วยครีมข้าวโพดครับแล้วก็นำขึ้นไปตั้งไฟครับพลใส่น้ำตาลนะครับประมาณครึ่งช้อนชาซีอิ๊วขาวนะครับพลใส่ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะครับ นอกจากนั้นก็มีพริกไทยขาวครับเมล็ดข้าวโพดใส่เลยได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเมล็ดข้าวโพดที่ต้มสุกแล้วเป็นเมล็ดข้าวโพดกระป๋องนะครับและที่บอกว่าจะทำไข่ข้นนะฮะเราจะใส่ไข่ขาวลงไปครับดังนั้นก็คือว่าเราแยกไข่ไว้ก่อนเลยครับไข่แดงไม่ใช้นะครับพลตีไข่ขาวให้แตกเล็กน้อยนะครับเส้นของเรานะครับซุปยังไม่ทันเดือดเส้นก็ได้แล้วนะครับเพราะเส้นตัวนี้ ใช้เวลาไม่นานเลยฮะ ล้างด้วยน้ำเย็นครับ สาเหตุที่พลล้างน้ำเย็นนะครับเนื่องจากว่าเราต้องการหยุดความร้อนครับ เราจะมีแป้งข้าวโพดนะครับที่จะใส่ให้เหนียวๆนะฮะใส่น้ำลงไปเล็กน้อยครับผมระหว่างนี้เราคนไว้ก่อน เราต้มประมาณสักสิบนาทีนะครับเพื่อให้ตัวเมล็ดข้าวโพดเนี่ยนุ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับแล้วก็รสชาติทั้งหมดที่อยู่ในตัวซุปเนี่ยกลมกล่อมขึ้นครับหลังจากนั้นนะฮะนี่ครับแป้งข้าวโพดที่เราผสมเอาไว้นะครับเราจะค่อยๆใส่ลงไปครับพอใส่เนื้อปูลงไปนะครับแล้วก็ชิมรสดูว่ากลมกล่อมเราชอบแล้วนะครับปิดไฟเลยครับหลังจากที่ปิดไฟนะฮะเราก็จะค่อยๆใส่ไข่ขาวลงไปครับเสร็จแล้ว เราก็ปิดฝาครับ พักไว้อย่างนี้นะครับประมาณสองนาทีครับ ไข่ของเราก็จะเป็นเส้นเล็กๆนะครับเราก็คนให้ผสมกันดีนะครับอ่ะใส่น้ำมันงานะฮะเพิ่มความหอมลงไปไม่ต้องเยอะนะครับ หลังจากนั้นนะฮะพลก็โรยด้วยต้นหอมซอยครับแต่งหน้าด้วยใบผักชีสวยๆนะครับเรียบร้อยแล้วครับอีกหนึ่งเมนูที่มีส่วนประกอบของข้าวโพดทำง่ายๆเร็วๆและนี่ก็คือพาสต้าในซุปข้าวโพดปูไข่ข้นครับ อันนี้ก็ข้าวโพดนะครับแต่เป็นข้าวโพดที่มาในลักษณะที่เป็น grain หรือเรียกว่า cornmeal นั่นเองนะครับจะมาเป็นป่นๆนะฮะเราจะทำ corn dog ครับ corn dog ก็คือไส้กรอกฮอทดอกนะฮะที่อยู่ด้านในแล้วก็ชุบแป้งตัวนี้ที่มี cornmeal จากข้าวโพดอีกเหมือนกันเมนูนี้ง่ายรวดเร็วรวดเร็วเพราะอะไรครับรวดเร็วเพราะเรามีผู้ช่วยนะฮะเอ่อเราสามารถใช้เป็นแบบปั่นน้ำสลัดตีไข่ขาวตีอะไรอย่างนี้ได้นะฮะแต่ตอนนี้เราจะใช้หัวที่ใช้สำหรับตีซุปนะฮะคือปั่นให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบก่อนละกันนะครับส่วนประกอบของพลเนี่ยก็จะมี cornmeal ใส่ลงไปนะฮะ ส่วนประกอบอื่นๆมีแป้งสาลีอเนกประสงค์ไม่ร่อนละครับเดี๋ยววันนี้เราให้เครื่องทำงานแทนเรามีน้ำตาลทรายช้อนโต๊ะครึ่งเกลือครึ่งช้อนชาครับผงฟู ผสมส่วนประกอบนะครับให้พอเข้ากันครับไข่สองฟองครับ เราปั่นไข่กับนมให้เข้ากันก่อนครับ พอเข้ากันแล้วเห็นไหมฮะบอกแล้วว่าเร็วจริงๆนะครับเมนู Corn Express ของเรา ใส่ลงไปในส่วนประกอบที่เหลือครับ เรียบร้อยแล้วไม่ถึงหนึ่งนาทีนะฮะสำหรับไส้กรอกนะฮะ เราหาไม้นะครับ มาเสียบเข้าไปนิดหนึ่ง ไส้กรอกนะครับก่อนที่เราจะไปชุบแป้งนะครับผมแนะนำอย่างนี้ครับ เราซับให้แห้งนะฮะบางทีเขาจะมีอะไรลื่นๆมานะฮะตัวแป้งนะครับเวลาที่เราจะชุบนะฮะชุบง่ายขึ้นถ้าเกิดเราใส่แก้วครับ น้ำมันร้อนแล้วครับ เอาละครับ ทอดประมาณสัก สองถึงสาม นาทีนะครับให้แป้งสุกดีครับ ง่ายๆนะครับถ้ารู้สึกว่าชิ้นใหญ่ไปจะหั่นเป็นครึ่งหรือทำเป็นมินิคอร์นด็อกก็ไม่ว่ากันนะครับเราพักให้เย็นเล็กน้อยแล้วเราก็พร้อมเสิร์ฟให้ถูกใจเด็กๆและก็ผู้ใหญ่ละครับและสำหรับคนอเมริกันนะครับคอร์นด็อกเนี่ยเข้ากันได้ดีกับมัสตาร์ดครับรวดเร็วทันใจนะครับกับอีกหนึ่งเมนูของ Corn Express กับคอร์นด็อกสูตรดั้งเดิมครับ เอาละครับเมนูนี้ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีนะครับเพราะคนก็ คิดขึ้นมานะฮะโดยที่เอาข้าวโพดมาเป็นส่วนหนึ่งของไส้ที่มีทั้งพริกแกงแล้วก็มีเนื้อกุ้งเนื้อไก่นะครับแล้วก็เอาตัวเนี่ยครับเปลือกข้าวโพดเนี่ยครับ คุมแล้วก็เอาไปอบอีกทีหนึ่งนะฮะไม่รู้จะเรียกอะไรจริงๆครับขอเรียกว่างบข้าวโพดย่างแล้วกันนะครับก่อนอื่นเนี่ยสำหรับเมนูนี้นะครับตัวเปลือกข้าวโพดตรงนี้ครับผมบอกเลยว่าขอให้เก็บไว้เพราะว่าเราจะใช้นะครับไปล้างเช็ดให้แห้งทำความสะอาดให้ดีนะครับส่วนตัวข้าวโพดเนี่ยฮะเดี๋ยวเราจะฝานเมล็ดออกมานะครับใช้ประมาณห้าสิบกรัมครับ อ้าวเป๊ะนะฮะห้าสิบกรัมอ่ะตอนนี้มาดูส่วนประกอบก่อนดีกว่าครับเราจะมีเนื้อกุ้งนะครับพลใส่ลงไปเลยครับมีเนื้อไก่ครับเล็กน้อย มีพริกแกง น้ำตาล ช้อนชาครึ่งครับส่วนน้ำปลาก็ต้องขึ้นอยู่กับพริกแกงด้วยนะครับถ้าเกิดพริกแกงเราเค็มเนี่ยก็อย่าใส่เยอะอันนี้พลใส่สักสองช้อนชาครับ เสร็จแล้วนะครับไข่ไก่หนึ่งฟอง เป็นหน้าที่ของเครื่องแล้วครับ เอาละหลังจากทุกอย่างพอเข้ากันดีแล้วนะฮะผมถึงใส่ข้าวโพดลงไปครับ พอแล้วครับอ่ะเดี๋ยวเราเอาไส้ออกมาพักก่อนนะครับพลมีทริคง่ายๆนะครับเวลาถ้าเกิดเรากังวลว่าเอ๊ะเราจะล้างยากนะครับเนี่ยฮะเราใส่อุปกรณ์ทั้งหมดลงไปเลยครับใส่น้ำลงไปครับเนี่ยครับเดินเครื่อง เห็นไหมครับเศษด้านในก็หลุดออกด้วยนะครับจะล้างแค่นี้ก็ไม่ได้นะครับด้วยน้ำเปล่าก็ไม่ได้ก็ต้องล้างด้วยน้ำยาด้วยนะฮะใช้ฟองน้ำที่ยาวๆหน่อยก็ได้ครับเห็นไหมครับทำความสะอาดง่ายนิดเดียวหลังจากนั้นก็ล้างด้วยน้ำสะอาดแล้วเราก็เช็ดให้แห้งนะครับแค่นี้เองเครื่องครัวเราก็เหมือนของใหม่แล้วครับไม่ต้องกังวลนะครับใช้ไปเถอะครับ นะมาทำกันต่อดีกว่า พลใส่ถุงบีบนะฮะจะได้ทำงานง่ายๆครับเสร็จแล้วนะครับสิ่งที่พลจะทำเนี่ยนะฮะเรามีตรงเปลือกข้าวโพดเนี่ยนะครับเราดึงออกมาเป็นเส้นๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับเนี่ยฮะพลก็เอาตัวเปลือกข้าวโพดเนี่ยครับตัวใหญ่ๆใหญ่ๆขนาดนี้เนี่ยนะฮะเราหั่นเป็นครึ่งก็ได้ เรา ใส่ไส้ลงไปครับแล้วก็หาใบโหระพา ใบไม่ต้องใหญ่มากนะครับแปะลงไปครับที่เหลือก็ห่อครับ เสร็จปุ๊บก็รัดเขานะฮะเหมือนทอฟฟี่ครับ นี่แหละครับมันคือเสน่ห์ของอาหารเพราะว่าเราไม่ต้องทำชิ้นเท่ากันนะครับแต่ขอให้หนาๆเท่ากันแล้วกันเวลาที่เราใช้อบจะได้เท่าๆกันนะครับผลตั้งเตาอบที่สองร้อยยี่สิบเราจะอบเป็นเวลาสิบนาทีครับผม ระหว่างที่เราเข้าเตาอบนะครับจริงๆแล้วปกติงบก็จะไม่ได้มีน้ำจงน้ำจิ้มอะไรมากมายแต่ถ้าเกิดสังเกตจากเครื่องของพลเนี่ยตัวนี้จะคล้ายๆกับทอดมันนะครับขอทำน้ำจิ้มเป็นอาจาดหวานๆเปรี้ยวๆแล้วกันครับ อ่ะน้ำอาจาดนะครับพลมีน้ำส้มสายชูนะฮะ เราใส่น้ำลงไปก่อนเพื่อที่ว่าเวลาเราใส่น้ำตาลเนี่ยครับ เห็นไหมฮะมันจะไม่กระเด็นไปด้านข้างหม้อเกลือครับผมหนึ่งช้อนชาตั้งไฟให้ละลายดีครับ พอละลายดีแล้วเราต้องพักให้เย็นก่อนนะครับแต่จำนวนมีไม่มากเพราะฉะนั้นแป๊บเดียวก็เย็น อ่ะ เดือดแล้วละลายแล้วถ่ายมาใส่อีกหนึ่งภาชนะ อ่าแล้วครับ งบของเราได้แล้วครับ เวลาที่เรารู้ได้ไงว่าเขาได้นะฮะเราจับจับเนี่ยครับเนื้อเขาเด้งเป็นลูกชิ้นแล้วครับเราลองมาดูดีกว่าว่าด้านในเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเวลาเราแกะออกมาก็จะเป็น ชิ้นๆอืม จริงๆเราไม่ต้องมีน้ำจิ้มก็อร่อยแล้วครับ เรียบร้อยใช้เวลาไม่เยอะนะครับมีส่วนประกอบของข้าวโพดที่มีประโยชน์แล้วก็มีรสชาติที่อร่อยที่สำคัญใช้เวลานิดเดียวเองจริงๆนะครับและนี่ก็คือเมนูที่พลภูมิใจในการนำเสนอครับงบข้าวโพดย่างครับ ด่วนกันจนมาถึงเมนูสุดท้ายนะครับเมนูสุดท้ายเราจะใช้ครีมคอร์นนะครับซึ่งหาซื้อได้ง่ายตามซุปเปอร์มาร์เก็ตมีลักษณะที่เป็นอย่างนี้ฮะข้าวโพดสับๆแล้วก็มีน้ำที่เป็นครีมครีมนิดนึงบางคนก็เอาไปใช้ทำซุปวันนี้นะฮะเมนูสุดท้ายเราจะมาทำเชอร์เบตข้าวโพดกันครับพอพูดถึงเชอร์เบตหลายๆคนก็คิดว่าเอ๊ะแหมการทำไอศครีมคงจะต้องใช้เครื่องปั่นไอศครีมอะไรให้เยอะแยะวุ่นวายใช่ไหมครับแต่วันนี้ไม่ต้องครับเราจะมาทำเชอร์เบตที่อยู่ในโหลแก้วนำไปแช่แข็งง่ายๆและเชอร์เบตตัวนี้มีเนื้อสัมผัสที่ว่าเวลาที่แข็งแล้วสามารถขูดและรับประทานได้ง่ายๆเลยครับเอาละครับส่วนประกอบมีไม่มากเลยครับมีแค่นมนมข้นหวานแล้วก็ครีมข้าวโพดนะครับเราจะเอาสามตัวมาผสมกันแค่นี้ก็จบแล้วครับอ่ะก่อนอื่นนะฮะเราจะใส่ตัวที่ข้นที่สุดลงไปก่อนครับนั่นก็คือนมข้นหวานครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ใส่นมตามตีให้นมข้นหวานเนี่ยคลายตัวลงก่อนครับแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือเล็กน้อยครับ สุดท้ายแล้วครับเราก็ใส่ตัวครีมข้าวโพดลงไปครับ สัดส่วนที่พลทำมาให้เนี่ยเรียกว่าเป็นสัดส่วนที่เวลาที่เขาแช่แข็งแล้วกำลังตักทานได้ง่ายๆเลยนะครับที่เหลือเราก็ทำความสะอาดโหลของเราให้ดีนะฮะโหลอันนี้ก็มาจากพวกโหลแยมหรือโหลอะไรเงี้ยนะครับที่เวลาเราใช้เสร็จพลก็ล้างเก็บไว้ฮะ เรามาใช้ประโยชน์ได้ครับ แบ่งใส่ในโหลนะครับแล้วก็ปิดฝาให้แน่นดีหลังจากนั้นพลก็เอาไปแช่ช่องแข็งครับประมาณสามชั่วโมงก็รับประทานได้แล้วครับ แช่เย็นไม่นานจริงๆครับประมาณสักสามชั่วโมงแข็งนะฮะเพราะว่าเวลาส่วนประกอบอะไรก็ตามที่มันมีครีมนะครับตัวครีมเนี่ยจะแข็งค่อนข้างง่ายนะฮะเชอร์เบตข้าวโพดของพล เรียบร้อยแล้วครับเนี่ยลองดูไหมครับว่าเนื้อสัมผัสของเขาเนี่ยจะออกมาประมาณไหนฮะ คือ ถ้าเผื่อมองเข้าไปใกล้ๆเห็นไหมครับว่าตัวเกล็ดน้ำแข็งของเขาจะค่อนข้างเป็นเกล็ดนิดหนึ่งเพราะว่าพลกะระดับให้ความหวานที่มีเนี่ยครับคือจะตักออกมาแล้วรับประทานได้ง่ายๆเย็นกำลังดีครับและนี่ก็คือด่วนข้าวโพดเมนูสุดท้ายที่พลนำมาฝากนะครับกับเชอร์เบตข้าวโพดครับ
สำหรับสูตรอาหารในวันนี้สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท PHOLFOODMAFIA ดอท คอม ครับ
เมนูง่ายๆเมนูสร้างสรรค์นะครับไม่จำเป็นต้องใช้ส่วนประกอบที่มีราคาแพงแต่อย่างใดขอให้เลือกสิ่งที่ดีต่อสุขภาพเราและเป็นสิ่งที่เหมาะกับเราก็เพียงพอแล้วครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับสำหรับพลพรรคนักปรุงสูตรสร้างสรรค์ที่จะเติมเต็มชีวิตให้กับคุณกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ